วันนี้เรามากิน ปลานิลต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ คือ
ค่ะ เราก็มาตั้งกระทะเอาหอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเราลงไปคั่วให้หอมเลยนะคะ ในกระทะร้อนๆนะคะ คั่วจนหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องที่เราคั่วใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ลงไปต้มให้หอมเลยจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยปลานิลของเรานะคะ วันนี้เราใช้ปลานิล1ตัวน้ำหนักที่1กิโลกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ แล้วก็มะขามเปียกจ้า ดับกลิ่นคาวเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ ปิดฝาสักครู่พอเดือดก็ช้อนฟองออกเพื่อไม่ให้ต้มยำปลาของเรามีกลิ่นคาวนั่นเองนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยใบมะขามอ่อนนะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะ แล้วก็น้ำปลาแท้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนใบมะขามอ่อนเยอะมาก ตามด้วยเกลือ1ช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ ก็สามารถช้อนฟองออกได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามาใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ จะบอกว่าเห็ด อันนี้นะ เห็ดชนิดนี้น่ะ ต้มไปแล้วเขาจะมีความกรุบกรอบนะคะ เด้งอร่อยมากเลย ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ปิดฝาให้ทุกอย่างสุกดีนะคะ ตอนนี้เรามาดูกัน ลดไฟลงเล็กน้อยนะคะ มันจะล้นหม้อค่ะ ช้อนฟองออกอีกได้นะคะ ถ้ามันยังมีฟองขึ้นมานะคะ ชิมรสดูค่ะ ใส่พริกป่นไป1ช้อนชา อันนี้ก็คือเพิ่มความแซ่บและก็สีสันของต้มยำเราให้มันดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ดู สีสันเขาก็จะสวยนะคะ เร่งไฟให้เดือด เอาสีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ ชิมรสอีกรอบนะคะ ชิมรสดูค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียก มีใบมะขามอ่อนเล็กน้อยก็ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็น้ำปลาอีกเล็กน้อยนะคะ โอ้ย เร่งไฟนิดหน่อยนะคะ จะบอกว่าสีสันน่ารับประทานและกลิ่นหอมมากค่ะ อันนี้จะเสร็จแล้วนะคะ ใส่ มะเขือเทศลงไปเลยจ้า เร่งไฟให้มันเดือดแล้วค่อยปิดแก๊สนะคะ โอ้ย สวยงามน่ารับประทานหอมมากๆจ้า หิวข้าวเลยอะ หิวข้าวเลยค่ะ ปิดแก๊สนะคะ ใส่ต้นหอมกับใบเลื่อยลงไปนะคะ จัดเสิร์ฟใส่จานเลยจ้า อุ้ย เนื้อปลาแน่นๆ เห็ดหอมสมุนไพร หิวข้าวเลยจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ โอ้ย ใส่ลงไปเลยค่ะ ตักใส่จานลงไปเลยจ้า หอมๆ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะ โอ้ย ปลาตัวใหญ่ใส่เลย โรยด้วยต้นหอมใบเลื่อยอีกรอบนะคะ แล้วก็โรยพริกป่นเพิ่มความแซ่บความนัวนะคะ น่ากินไปกินข้าวกันเลยจ้า
วันนี้เรามากินปลานิลต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ คือเราจะเอาเครื่องไปคั่วแล้วก็เอามาต้มยำปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนมะขามเปียก อันนี้ Wariphin ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะบอกว่ามันอร่อยอะอร่อยจริงๆค่ะ ใส่เห็ดด้วยเนี่ยไปซื้อเห็ดมา ซื้อเห็ดจากโลตัสนะคะ คือแล้วก็ใส่พริกป่นให้แบบมันแซ่บอ่ะ หอม หอมพริกแกงที่เราเอาไปคั่ว ดูปลานิลเนี่ยซื้อมาตัวหนึ่ง80 บาท ซื้อรถที่ขายปลานิลในหมู่บ้านรถของน้องหม่ำอ่ะ หอมปลานิลสดมากค่ะ หอมแขก ใครมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงนะ Wariphin ใส่หอมแขก หอมแดงซื้อมากิโลหนึ่งกินไม่ทันมันก็ขึ้นราก็เลยซื้อหอมแขกจากโลตัสมันไม่ค่อยจะขึ้นราเท่าไหร่ เฮ้ยอยากกินตะเกียบแล้วสิปลานิลแซ่บมากค่ะ Waripin ใส่แค่น้ำปลา เกลือแล้วก็ผงชูรส <laughs> อร่อยอะ อยากต้มกินเหมือนต้มป่า สมัยก่อนเนาะ ที่เราไปนากันอะ ที่เราไปทุ่งนาแล้วทำกินกันอะ แบบง่ายๆแบบนั้นเลย อยากกินแบบนั้น ใบมะขามอ่อน เปรี้ยว เปรี้ยวพอดีเลยค่ะ ใบมะขามอ่อน หรือมะขามอ่อน เผ็ด ชิ้นนี้ใหญ่มาก วาริพินอยากกินชิ้นนี้เลย ใหญ่มากเลย มะเขือเทศ กินแล้วผิวสวย แต่ต้องกินจำนวนเยอะๆนะ <laughs> กินน้อยๆก็แล้วแต่ผิวใครผิวมัน <laughs> มะเขือเทศ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มากดติดตามทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปของวาริพินนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะ วาริพินรับฟังทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วาริพินด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ติชมได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย